ที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากนะคะทำเลดีรูปแปลงสวย มองเห็นวิวภูเขาเนื้อที่เพียงแค่ 13 ไร่ 1 งาน 9.2 ตารางวาไร่ละ 420,000 บาท พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามโอ๋ Channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากนะคะทำเลดีมีถนนคอนกรีตผ่านด้านหน้าแปลงแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีเนื้อที่เพียงแค่ 13 ไร่ 1 งาน 9.2 ตารางวาเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าแปลงไม่ใหญ่มากแล้วก็รูปแปลงสวย เหมาะที่จะทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขาย หรือว่าจะทำเป็นที่ดินแบบโคกหนองนา หรือว่าจะเอาไว้ปลูกบ้านทำเป็นบ้านสวนสวนเกษตรก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะทางเจ้าของเนี่ยขายเพียงในราคานะคะไร่ละ 420,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลขนะคะ 3051 เพียงแค่ 900 เมตรก็ถึงตรงนี้เลยนะคะ แปลงที่เราจะพาทุกท่านชมนะคะ คืออยู่ด้านในนี้ ซึ่งจะมีถนนด้านข้างนะคะ สามารถขับรถเข้าเลาะถนนไปได้เลย และสิ่งสำคัญตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านที่ทำสวนผสมอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ซอยนี้ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเลยห่างจากถนนใหญ่เนี่ยไฟฟ้าจะเข้าถึงก็ประมาณ 900 เมตร แต่ว่าด้านหน้าต้นทางเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านเยอะนะ แต่สิ่งสำคัญคือด้านหน้าของที่ดินของเรานะคะ จะมีถนนคอนกรีตผ่านแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เลย บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆ แล้วก็มองเห็นวิวภูเขานะคะ
มันเป็น นกเอี้ยงนกขุน
พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ เราจะเข้าเมืองนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย บริเวณล้อมรอบนะ มีทั้งตลาด มีทั้งโรงเรียนอบตนะคะ หรือสถานีอนามัยใกล้มากๆเลย หรือจะไปโรงพยาบาลก็ใกล้นะคะ จะเข้าตัวเมืองนครนายกก็ใกล้เช่นกันนะคะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะโอจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินรูปแปลงตรงนี้ว่าเป็นแบบไหนนะคะไปตามไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นนะคะ จะเริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าให้ทุกท่านชมก่อนเนาะนี่เลย ถนนตรงนี้นะคะ บางช่วงเนี่ยจะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ช่วงที่ด้านหน้าของที่ดินของเราเลยคือเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ราคาไร่ละ 420,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่แพงเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ คือหันหน้าไปทางนี้ นะคะ หรือว่าเราจะหันหน้าตามถนนก็จะออก จะตกอยู่ใน ช่วงทิศตะวันออกนะคะนี่มีถนนอยู่ตรงนี้ตรงกลางเลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในเนาะนี่เลย บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆนะคะ ให้ชมฝั่งตรงข้ามเล็กน้อยนะคะ ที่เป็นส่วนผสมก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ ที่นี่นะคะ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะคะ ห่างจากไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ 900 เมตรนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไร หรือว่าจะซื้อทิ้งไว้ก่อน หรือจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดล หรือจะทำเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรที่นี่ก็โอแนะนำเลยเนาะนี่ ถนนหนทางดีมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนอยู่ มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าหญ้ารกๆนิดนึง แต่รวมๆแล้วบรรยากาศดี แล้วก็ รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ เดิมนะคะ ตรงนี้เจ้าของเนี่ย มีแนวคิดที่จะแบ่งแปลงขายนะคะ แต่ว่า ช่วงบันเวลาแล้วก็เจ้าของเนี่ยอายุมากแล้วก็เลยตัดสินใจขายเหมายกแปลง แต่ว่าเริ่มเป็นรูปร่างที่เป็นที่ดิน แบ่งเป็นจัดสรรแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดนะโฉนดก็คือเนื้อที่ 13 ไร่ 1 งาน 9.2 ตารางวานะคะ นี่เห็นไหม ที่ดินของเราพอลงจากถนนมานะ ถนนคอนกรีตเราก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเห็นไหม รูปแปลงปัจจุบันนะคะ คือเดิมเนี่ยเป็นที่นาแต่ว่าเจ้าของไม่ได้ทำนาหรือว่าไม่ได้ให้ใครเช่าทำนาแล้วก็เลยจะปล่อยแบบว่ารกๆนิดหนึ่งนะคะหญ้าอาจจะดูรกๆหน่อยแล้วก็น้ำก็ดูแล้วอาจจะขังนิดหนึ่งเพราะว่าข้างเคียงเป็นนาทั้งหมดเลยปล่อยน้ำเข้านากัน ก็ซึมเข้ามาตามธรรมชาติเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคลองส่งน้ำ นะคะ ผ่านหน้าทุกแปลงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าใกล้แหล่งน้ำถ้าเราจะทำเป็นสวนเกษตร หรือว่าจะทำเป็น ที่ดินที่แบบว่า โคกหนองนา หรือว่าจะทำเป็น ที่ดินแบ่งเป็นล็อกๆแล้วก็ใกล้แหล่งน้ำตรงนี้คือใครที่เข้ามาอยู่เนี่ยใกล้แหล่งน้ำแล้วมันทำให้การปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าต้นไม้ต่างๆเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ตามไปด้วยนะคะนี่เห็นไหม ตรงนี้มองเห็นเทือกเขาใหญ่เลยนะเห็นไหมคะนี่ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินของเรานี่เป็นนาข้าวนะคะ ซึ่งก็เจ้าของท่านนี้ก็ทำนาอยู่ประจำเนาะ ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายไม่ได้ทำอะไรก็เลยอาจจะดูแบบว่าเป็นที่ดินรกร้างนิดนึงนะคะ จากตรงนี้นะคะโอจะพาทุกท่านเข้าไปชมจากด้านท้ายตรงนู้นนิดนึงนะคะ ว่าลักษณะของรูปแปลงตรงนี้เป็นแบบไหนแล้วก็ มีอะไรบ้างนะคะนี่คือถนนเข้าแปลงนะคะ อย่างที่บอกคือตั้งใจแบ่งเป็น แปลงเป็นล็อกล็อกละไร่2ไร่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีถนน ตรงนี้ใครที่มาซื้อตรงนี้คือได้เปรียบมีถนน เข้าที่ส่วนตัวแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายที่กันค่ะ ตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามาเกือบๆด้านท้ายแต่ก็ไม่ถึงนะ ประมาณครึ่งทางแล้วกัน เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงบรรยากาศเนาะ ถนนเส้นนี้อยู่ในที่ของเรานะคะ นี่เลย ที่ดินแปลงนี้วิวสวยมากนะคะ มองเห็นวิวภูเขาเห็นไหมเอ่ย นี่เลย บรรยากาศดีรูปแปลงสวยนะคะ ตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขาย หรือว่าจะทำเป็นโคกหนองนาก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่ดินต่อจากเรามีอยู่แปลงหนึ่งที่เป็นแปลงใหญ่เนาะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นแปลงโครงการจัดสรร ที่เป็นขนาด 50 ตารางวา 100 ตารางวาทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เป็นโครงการจัดสรรหมดเลย แต่ว่า ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่นะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้ถ้าเราจะมองจากถนนคอนกรีตด้านหน้าก็จะเป็นที่ดินเหมือนลักษณะ ผืนผ้ายาว แต่มีถนนด้านข้างแบบนี้ นะคะ นี่เลย อันนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามาน่าจะกว้างประมาณ 4 เมตรได้โดยประมาณนะ ก็อยู่ในที่ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของอาจจะมีโครงการ หรือว่าแนวคิดที่จะแบ่งขาย แต่ว่าตอนนี้ล้มเลิกแล้วนะคะ อยากจะขายเหมายกแปลงเลยในราคาไร่ละ 420,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจก็ลองแวะกันเข้ามาดู ระดับความสูงต่ำจากถนนคอนกรีตน่าจะอยู่ประมาณ 1 เมตรกว่าๆได้นะคะ ระดับความสูงจากถนนที่ทำไว้ก็อยู่ประมาณ 80 โดยประมาณนะคะ นี่วิวสวยมากนะคะ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาที่เขียวสวยบรรยากาศดีมากๆ แต่ที่สำคัญคือมองเห็นวิวภูเขา ด้านหน้าตลอดเลยนะคะแปลงนี้นะคะหันหน้าไปทางฝั่งนี้ทางวิวภูเขาเนี่ยคือทิศตะวันออกนะคะนี่คือทิศตะวันออก แต่ถ้าจะหันหน้าไปทางถนน คอนกรีตเนี่ยจะตกเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตร นะคะ เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้คือโฉนดครุฑแดงนะคะ โอเคค่ะ การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ส่วน location โอจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆราคาถูกๆทำเลดีๆ แปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูก และที่สำคัญจะเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ